สวัสดีครับ มื้อนี้ตาแก้วมีโอกาสไปเที่ยวหมู่ 2 ครับ ไปพ้อป้า พ้อคุณป้าเพิ่นกำลังตำหูกตำผ้าไหมอยู่ครับ เขาเอิ้นว่า เพิ่นกะมีกลุ่มเป็นกลุ่มของเพิ่นนะครับ กลุ่มทำเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมอิหยังนะครับ เพิ่นทอผ้า ผม โอ้ ผืนหนึ่งกะสวยครับ สวย สวย ราคากะคักอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ราคาก็พอฟังนะ พอซื้อ พอผู้ขายก็พอขาย ผู้ซื้อก็พอซื้อ คุณป้าเพิ่นก็อยู่บ้านนิคม บ้านนิคมทหารผ่านศึกอยู่หมู่ 2 ครับ จักเพิ่นชื่อป้าหยังล่ะ ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่ามีโอกาสมื้อหน้ายามเพิ่นมัดหมี่ยามหยังก็มาถ่ายเอาเด้อเพิ่นนะ คุณป้าเพิ่นก็ดีอยู่ครับ คุณป้า รุ่นพี่สาวของผม รุ่นพี่เอื้อยของผมพุ้นล่ะครับ เพิ่นเป็นอยู่หมู่ 2 ครับ อ้ายชายก็เป็นทหารผ่านศึกคือผมนี่ละ เพิ่นก็ไปเล่นนำเพิ่นนะครับ มีโอกาสไปเล่นนำเพิ่นก็เลยถ่าย เห็นป้าเพิ่นนั่นกำลังอันนี้อยู่ก็เลยถ่าย เห็นป้าเพิ่นอันนี้ตำหูกตำอีหยังนะครับ เหมือนหายากเด้ครับ ผ้าตำด้วยมือนี่ มือนี่ โอ้ ทำด้วยจิตใจ เอาจิตใจลงใส่เด้อครับพี่น้อง <laughs> มาเล่นนำตาแก้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตาแก้วไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ผมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ส่งข่าวคราวพี่น้องสิดอกครับ <laughs> ตามภาษาเลาะไปเรื่อยแหละครับ ผมก็ดี <laughs> คนมีเวียกแน่บ่มีเวียกแน่ครับ <laughs> หน้านี้ก็หน้าปิดหน้ายางแล้วครับ <laughs> บ้านนิคมนี่ส่วนมากจะ แม่นส่วนมากเบิดบ้านนิคมนะครับ มีอาชีพ พ่อบ้านก็กรีดยางเนาะ แม่บ้านก็ซอยพ่อบ้านไป ยามว่างก็ตำหูกตำอิหยังนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมผมเด้อ ผมก็บ่ลืมนะ บ่ลืมพระคุณบุญคุณ <laughs> เว้าอีกแล้ว <laughs> เว้าเรื่องเจ้าของอีกแล้ว <laughs> เว้าเรื่องเหาะ <laughs> ตำหูกนี่แม่นหยังติ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย คุณป้าเพิ่นตำหูก พามาเบิ่ง ผู้ใดสนใจกะ <laughs> สนใจการทำ หรือว่าสนใจการซื้อขายก็มาเบิ่งนำเพิ่น <laughs> มาซื้อนำเพิ่น ถามราคา ตกลงกันเบิ่ง <laughs> ผืนหนึ่งก็พอฟังอยู่ครับพี่น้อง การทอผ้าต้องทำด้วยใจเด้ ใจ เอาใจลงใส่ เอา นี่พี่น้อง ผลงานจั่งสิออกมาสวย <laughs> ผลงานถึงจะออกมาสวยนะ คุณป้าเพิ่นก็ คุมื้อนี้เด็กน้อยเล็กๆ นี่เฮ็ดบ่เป็นเด้ครับพี่น้อง บ่มีการสืบสาน แต่บางพื้นที่เพิ่นก็สืบสานกันอยู่ละ เป็นอาชีพ เหมือนเด็กน้อยเขาเรียนหนังสือเขาก็หนีจากเฮาไปเนาะ นี่ป้ายกลุ่มเพิ่น ผมก็ นี่โครงการชุมชนคุณธรรม วิถีคุณธรรม บ้านนิคมเกษตร เฉลิมพระเกียรติ เถลิงราชสมบัติ 70 ปี พ.ศ. 2559 อหย่าง ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผมก็ <laughs> อ่านบ่ทัน <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชม ตาแก้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ